ถ้าเป็นกรุงเทพเราก็ใช้สุมทรายแถวกรุงเทพได้นะบิ๊กแบ็กนะ มาเชียงใหม่ต้องใช้ยางนะครับ เวลาเขียนเท่าไหร่
ที่สั่งห้อง